ขอต้อนรับสู่ French Everyday ค่ะ คำว่า et เป็นสันธานหรือ conjonction แปลว่าและเหมือนคำว่า and ในภาษาอังกฤษค่ะ แต่คำว่า et ที่เอามาฝึกพูดกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น et ที่คนฝรั่งเศสมักจะเอามาขึ้นต้นประโยคอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็จะอยู่ในรูปของคำถามสั้นๆ เช่น et après et si et alors et toi เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ดูตัวอย่างกันค่ะคำว่า et แปลว่าและ เป็นสันธาน แต่ในภาษาพูดเจ้าของภาษามักจะเอา et ขึ้นมาไว้หน้าประโยคเกือบตลอดเวลา โดยเฉพาะในประโยคคำถามสั้นๆ ในกรณีนี้ et ไม่ได้แปลตรงๆว่าและ ในภาษาไทยเราจะแปลว่าแล้ว เช่น แล้วไง แล้วหลังจากนี้ล่ะ และแล้ว แล้วเธอล่ะ ว่าแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะเพื่อนชายสองคนชวนเพื่อนผู้หญิงไปดูหนังทานข้าว เขาพูดว่า Ce soir, nous irons au cinéma. เย็นนี้เราจะไปดูหนังกัน Irons เป็น futur ของ verb to go นะคะ Et puis และแล้วก็คือต่อจากนั้น nous dînerons ensemble เราจะดินเนอร์ด้วยกัน ensemble แปลว่าด้วยกัน chez Alain ที่บ้านของ Alain คำว่า chez เป็นบุพบทที่ไม่มีในภาษาอังกฤษนะคะแปลว่าที่บ้านของ chez Alain ก็คือที่บ้านของ Alain chez moi คือที่บ้านของฉัน chez nous คือที่บ้านของเราเป็นต้น เพื่อนผู้หญิงไม่ค่อยจะวางใจก็ถามว่า et après และภายหลังล่ะ après แปลว่าภายหลัง et ในประโยคนี้ก็เป็นสันธานที่เชื่อมข้อความข้างต้นคือการไปดูหนังและก็ทานข้าว กับข้อความที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจคือแล้วหลังจากไปดูหนังทานข้าวแล้วเนี่ยพวกเธอจะไปทำอะไรต่อไปไหนต่อ จะเห็นได้ว่าคำถามสั้นๆนี้มีความหมายที่สมบูรณ์และก็ชัดเจนนะคะ Ce soir, nous irons au cinéma et puis nous dînerons ensemble chez Alain. Et après น้องชายคงทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งพี่สาวโกรธจัดร้องว่า Je suis fâchée contre toi. พี่โกรธเธอแล้วนะ Je suis fâchée ฉันโกรธ โกรธใครก็ให้ตามด้วยบุพบท contre โกรธเธอคือ contre toi. Je ne t'aime plus. Je ne เป็น je นะคะ พี่ไม่รักเธอแล้ว เด็กน้อยก็ตอบว่า et alors แล้วไง คำว่า alors et alors มีความหมายสองอย่างนะคะ คือถ้าหนูน้อยถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเสียใจหรือหน้าตาที่ที่กังวลนะคะ ก็จะแปลว่า แล้วไง แล้วหนูจะทำยังไงให้พี่หายโกรธล่ะ แต่ถ้าเจ้าหนูพูดเสียงแข็งไม่แคร์ et alors แล้วไง ในที่นี้แสดงท่าทีไม่สนใจ โกรธฉันแล้วไง ช่วยไม่ได้ โกรธก็โกรธไปทำนองนี้นะคะ ดังนั้นในการสนทนาเนี่ยเราต้องสังเกตท่าทีและน้ำเสียงของคู่สนทนาด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามีคำถามแบบนี้ แล้วก็คำอุทานหลายๆคำที่ตีความได้สองอย่างค่ะ Je suis fâché contre toi, je ne t'aime plus. Et alors? พ่อแม่ลูกอยู่ที่โชว์รูมของรถยนต์นะคะ พ่อก็เปรยขึ้นว่า Et si on achèterait une nouvelle voiture? Et si แปลว่า และถ้าหากว่า หรือสมมุติว่า เราจะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่ง ในความหมายก็คือถามแม่ว่า เธอว่าไง ซึ่งละไว้ในฐานที่เข้าใจ เราเคยพบ et si มาแล้วนะคะ et si ถ้าหากว่า หรือและถ้าเป็นการสมมุติ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ในอนาคต ถ้าแม่โอเค ก็จะได้ซื้อรถล่ะ แต่ถ้าแม่ไม่โอเค ก็ไม่ได้ซื้อเท่านั้นเองค่ะ หนูน้อยยืนอยู่ห่างๆ ได้ยินพ่อพูดก็ดีใจใหญ่เลย อุทานว่า C'est super ยอดเยี่ยมเลย คือถ้าพ่อซื้อรถใหม่ก็ยอดเยี่ยมเลย Et si on achèterait une nouvelle voiture? C'est super. ในงานเลี้ยงนะคะ ผู้หญิงสองคนกำลังคุยถึงลูกสาวของท่านผู้อำนวยการที่เดินมาพร้อมคุณพ่อ เพื่อนคนหนึ่งก็กระซิบว่า Vois-tu la belle jeune fille à droite de notre directeur? Vois-tu เธอเห็นไหม La belle jeune fille คำว่า fille ขยายด้วย adjective สองตัวนะคะ ทั้ง belle ทั้ง jeune คือสวยและอายุน้อย à droite ที่อยู่ทางขวา de notre directeur ของผู้อำนวยการของเรา เพื่อนไม่ได้ตอบคำถามตรงๆนะคะ แต่ต่อด้วยคำถามของเธอเองว่า Et la belle dame à gauche? Et ก็คือแล้ว แล้วผู้หญิงสวยทางซ้ายล่ะ Et ในที่นี้เชื่อมข้อความข้างต้นนะคะ คือลูกสาวคนสวยของท่านผู้อำนวยการนะคะ กับข้อความที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือ แล้วผู้หญิงคนที่สวยที่อยู่ทางซ้ายนั่นล่ะเป็นใคร Vois-tu la belle jeune fille à droite de notre directeur? Et la belle dame à gauche?
ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการทักทายง่ายๆนะคะ เพื่อนสองคนพบกัน Salut, comment ça va? เรารู้จักแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยน ça va เราจะเปลี่ยน comment ça va เป็น ça va เฉยๆก็ได้ จะเปลี่ยน salut เป็น bonjour หรือ bonsoir ตอนเย็นก็ได้ค่ะ จะเติมชื่อข้างท้าย Salut Marie Bonjour mes amis ก็แล้วแต่นะคะ คำว่า comment ça va นั้นอาจจะเอาให้ยาวกว่านี้นะคะ เป็น comment vas-tu หรือ comment allez-vous ถ้าเป็นทางการนะคะ คำตอบในบทสนทนานี้ก็เป็นคำตอบสั้นๆแบบกันเอง Bien merci หรือจะให้ยาวนิดนึงก็ très bien merci หรือจะตอบกวนๆหน่อย comme ci comme ça หรือ comme ci comme ça แต่โบราณไปแล้วนะคะ เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว และเพื่อแสดงมารยาทก็ถามกลับไปซะหน่อยว่า et toi หรือ et vous แล้วคุณล่ะ แล้วเธอล่ะ คำว่า et ในกรณีนี้จะตามด้วย pronom tonique นะคะ ซึ่งเป็นสรรพนามที่เป็นกรรมตามหลังบุพบทโดยทั่วไปค่ะ เช่น บุพบท chez ที่เราเห็นในตัวอย่างแรกเนี่ยนะคะ ที่แปลว่าที่บ้านของ ก็จะตามด้วย pronom tonique เช่นคำว่า chez moi ที่บ้านของฉัน chez toi ที่บ้านของเธอ chez vous ที่บ้านของท่าน chez nous ที่บ้านของพวกเราเป็นต้นนะคะ Salut, comment ça va? Bien, merci. Et toi? ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ในห้องสมุดค่ะ บรรณารักษ์สูงอายุเตือนหญิงสาวว่า หนังสือกองนี้เนี่ยเป็นหนังสือหายาก หนังสือดีๆ ราคาแพง อย่าแตะต้องมันเลย แต่ก็สายเสียแล้วนะคะ Ces beaux livres sont chers. Faites attention, mademoiselle, ne les touchez pas. Et voilà. Ces beaux livres, beau แปลว่าสวย แต่ในในในที่นี้นะคะ หมายถึงหนังสือดีๆ ที่มีคุณค่าหายากนะคะ Sont chers, cher แปลว่าแพง แปลเหมือนภาษาอังกฤษคือคำว่า dear แปลว่าที่รักก็ได้นะคะ และคำนี้ออกเสียงยกเว้นนะคะ ปกติ เอ แอ จะลงจะลงท้ายด้วย เอ แอ เนี่ยออกเสียงเป็น A แต่ตัวนี้ออกเสียงเป็น air cher นะคะ Faites attention, mademoiselle ระวังนะคุณ Faites attention จำไว้ใช้นะคะ Ne les touchez pas อย่าแตะต้องมัน อย่าลืมว่า les เป็นสรรพนามที่เป็นกรรมตรงต้องอยู่หน้ากริยาค่ะ Et voilà ว่าแล้วเชียวว่าแล้ว คือเตือนแล้วไม่เชื่อก็สายเสียแล้วหนังสือเนี่ยตกลงมากระจายหมด Ces beaux livres sont chers. Faites attention, mademoiselle, ne les touchez pas. Et voilà. เรามาสรุปคำว่า et กันนะคะ คำว่า et เป็นสันธานหรือ conjonction แปลว่าและ โดยปกติเนี่ย et ก็จะต้องเชื่อมประโยค เหมือนคำว่า and ในภาษาอังกฤษ และ et ที่เราฝึกพูดกันวันนี้เนี่ยจะเป็น et ที่อยู่ในรูปของคำถามสั้นๆซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะขึ้นต้นประโยคคำถามนั้นๆ ซึ่งในภาษาไทยเราจะแปลว่าแล้ว เช่น et puis และแล้ว et après และแล้วหลังจากนั้น et si แล้วถ้าหากว่า คือสมมุติว่า et alors แล้วไง et toi แล้วเธอล่ะ รวมทั้งคำว่า et voilà ว่าแล้ว ประโยคคำถามสั้นๆเนี่ยนะคะ ง่ายๆ มีประโยชน์ในการสื่อสารค่ะ จำไว้นะคะ แล้วก็ฝึกให้คล่องนะคะ สวัสดีค่ะ
คำว่า et ที่อยู่ในประโยคตัวอย่างเหล่านี้นะคะ ในภาษาไทยเราจะแปลว่าแล้ว เช่น แล้วไง แล้วหลังจากนั้น แล้วเธอล่ะ แล้วถ้า ว่าแล้ว เหล่านี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่แล้วที่เป็นกริยาในอดีต คือตามหลังกริยาในอดีต เช่นไปแล้ว กินแล้ว นอนแล้ว เดินแล้ว เหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ